เกม SCP Roblox นะซื้อแบบเนี้ยเหมือนเดิมนะฮะ คือใครโนมาใหม่เนี่ย ใครมาใหม่นี่ยังไม่รู้ว่าแบบนี้มันเล่นยังไงนะก็ ไอคลิปนั้นนะผมทำสักเป็นเดือนเปล่าเนี่ยจำไม่ได้ละ 30คลิปวิดีโอ ลืมเลย 40คลิปวิดีโอ ผมเล่นไปเล่นมาลืมคลิปว่าผมถ่ายคลิปแต่ตอนไหนนะย้อนกลับไปเลยนะ ก็มันเนี่ยมาเล่นเกม SCP Roblox ครับขอบนะก็ ครับ คือไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดจากแบบเกมนี้ SCP Roblox ตกใจหมดเลย ต้นมาเนี่ยมีเพลงนะ เพลง ตึงตึงตึงเป็นเพลง SCP นะก็ มีเสียง เป็นเสียงคุณ96นะ ไปคิดอะไรมากนะ เสียงกีนะมันเสียงคุณ96ถ้ามีเสียงว่าโอ้ชีกอช นั่นไง เตอ เตอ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  เพลง096ก็ชัดเลยเนี่ย เฮ้ยเป็นมีนอันนี้มันเป็นมีน SCP อะไรวะที่มันเป็นมีนอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะโคตรน่ารักเลยไม่เป็นอันตรายหรอเฮ้ยไม่เป็นอะไรวะแสดงว่ามันมีไม่อันตรายมันเป็นมิตร เตอ เตอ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  นี่ผมมีเพื่อนใหม่เว้ย ดูดิมันทำให้ SCP ตัวนี้อับมาไขหน้าน่ะ เตอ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  โอ้ยสิ่งคุณ96ว่ะ เรื่องประเทศศูนย์กระโหลกในมังอ่านเอาเรื่องคนอื่นมาเปิดเผยเนี่ยนะ
น้ำปิดไฟด้วยนะกล้าถอดรองเท้าใส่เสื้อผ้าออกลูกเด้อ
แป๊บนึง เพิ่งกลับมาเรียนเนี่ยแล้วก็เพิ่งกลับเพิ่งแบบ ว้าย นี่ SCP นี่ว่ะเออ SCP เหมือนกันว่ะ มันแค่ SCP มัน SCP ว่ะเออมันใช่ SCP เลยใช่ใช่ใช่ ถ้าเกิดเราไปกดปุ่มอ่ะมันเริ่มทำงานนะว่าสาบานสร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมาวะ โอ้โหนี่แม่งใส่ชุดอะไรเนี่ย หนูหน้าสิปัญญาอ่อนวะ หน้ามาเลย จุด ว้าว ตอนนี้ฮะเราเป็นมนุษย์หน้าส้มฮะ ผมเกลียดไอ้ตรงนี้มากเลยอะมนุษย์หน้าส้มเนี่ย เฮ้ยแต่แล้วก็แน่งหน้าส้มหมดเลยฮะ แต่สุขาดีหมดเลยแล้วผมเนี่ยไม่หน้าเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนสีหน้าให้หน้านี่เพื่อ อะไรกับแม่มันเนี่ย ว่าดิไม่มีหน้าเลยอะเป็นสีส้มหมดเลย เป็นส้มเลย เจอเจอเจอ อ๋อเสียเลือดตายฮะฮะ โอ้ย SCP 3000 SCP 3008 3008 SCP 3008มันคือ SCP 3008นะครับผมแล้วก็มันพูดว่าร้านปิดแล้วอย่าเข้ามาร้านปิด มันเป็น SCP 3008นะ ผมงอนเสียงอีก096อ่ะ มันมาตรงไหนไม่รู้เนี่ย ไปเรียนแม่งที่ไหนจะมีเสียง096บ่อยนะมันก็งอนเสียงนะ มันพูดว่าร้านปิดแล้วนะก็เป็น SCP ที่ไม่มีหน้านะ SCP 3008นะ เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนมนุษย์แต่ว่าไม่มีหน้า แต่ตัวอย่างหนีบแขน <laughs> สมน้ำหน้าว่ะโดนหนีบแขน ไปเลยเปรต เพลงนี้พ้นมานะแต่ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมขอบอกไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันนะถ้าเกิดติดลิขสิทธิ์คือ จบเลยฮะ เอาเรื่องเลยมันแค่เพลงด่านี่เราวันนี้เล่นไปแล้วนะ ตอนนี้ผมจะเป็นมนุษย์หน้าส้มให้เป็นมนุษย์หน้าส้มอีกหรอวะเนี่ย What the fuck อ้าว นี่ฮะความโลกของคนตะกะ เป็นบ้านที่มีเนื้อเหมือนตะขาบเข้าไปเลย แกแค่ใครเข้าไปนั่นเหรอฉันไม่เข้าไปหรอกฉันไม่รบกวนแกหรอกแกอันตรายที่ร้ายแรง มันหลอกล่อมนุษย์ให้เข้าไปอย่างเดียวนะก็ เอาไปว่าของมนุษย์น่ะทำเป็น โต๊ะอี้นะ ของผู้ประโยชน์เพื่อนไม่ออกมาตายหาแล้วฮะสมน้ำหน้าฮะเขาเองสมน้ำหน้า แค่มีอะไรแค่สายเคเบิลธรรมดานี่หว่า อ๋อเป็นห้องจากการีตัวนี้ห้ามเข้าไปแค่มันง่ายจังวะ ตอนนี้ฮะเราเหมือนSCP 3008ฮะเราไม่มีหน้าฮะเราเป็นตัวสีส้ม ตัวสีส้มแบบนี้ถ้าใครรู้ว่าผมนี่เนี่ยเหมือน SCP 99เลยอะ อะไรไม่รู้จักเลย ว้าว SCP อะไรแม่ SCP 2อ๋อ SCP 021 0เอาวะ10อ้าวไม่ใช่นี่ว่ะ012เป็น12ได้เองนะก็จำไม่ได้นะสมองเริ่มจะเสื่อมไป ว่าไอ้ตัวนี้ไม่คุ้นเคยไอ้นี่เกิดมามาถูกหน้าผมเฉยเลยวันเนี้ยเฮ้ยเราไม่มีแฟนนะก็ มันดึงดูดเข้าไปเฉยๆ แล้วก็มันจะแบบ ให้คนนั้นน่ะ ดึงดูดให้คนนั้นเสียหนังสือนะก็เฮ้ย ให้เขาแบบดึงดูดเสียหนังสือที่เอาเนื้อหนังตัวเองนะมาเขียนนะเอาเลือดตัวเองแล้วก็หนัง แล้วก็เนื้อของตัวเองว่ามันกรีดเนื้อมาแล้วก็เขียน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 ไปลงมาเนี่ยไอ้นักโทษคงไอ้ที่แบบถูกตัดมาทดลองน่ะตายฮะ สรุปก็คือ เขียนไม่จบ ต้องตาย ผมว่านะ ถ้าเกิดเราเขียนจบแล้วมันไม่ทำอะไรใช่ไหมเนี่ย จะไปแบบทำอะไรแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเขียนไม่จบก็คือ คุณยังไงคุณจะตายอยู่ดีฮะยังไงแบบ SCP เหรอมันเนี่ยไม่ใช่ เฮ้ยสไลเดอร์จะชาร์จเลยเนี่ยจะเอามาทำไมเนี่ย ผมรอถึงหน้าซะผมคาเสีย ผม search หานางไงนี้นะไม่ใช่ SCP อยู่ดีนะ SCP 562หรอ SCP 562 What the fuck ผมมา search หานะก็ ใส่เลือดธรรมดาขี้หมาตรงนี้ ไม่ทำอะไรดิแค่ร้อยเหยื่อมาเฉยๆเท่านั้นเอง ดูที่ถ้าผมไปขี่หน้าใส่ไรเดอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ ถ้าเกิดขี่ใส่ไรเดอร์นี่กลับผมไปแดกใช่ไหมเนี่ย อ๋อซิเปะ <laughs> เหมือนว่าทุกคนตัวนี้ฮะไม่มีหน้าทั้งหมดเลย <laughs> เอาให้ทำไมมาสัตว์เลี้ยงวะ เฮ้ยแกโกงเนี่ยสามารถโกงว่าเก็บเหรียญได้ แล้วแต่นะแล้วแต่เลยแต่เหรียญไปเลยเก็บเหรียญไปเลยความโลภของผู้คนฮะอันนี้คือความโลภที่อยากได้นะฮะ SCP 999เฮ้ยน่ารักนะไม่อันตรายด้วยเข้าไปดีกว่า ว้าวน่ารักจังเลย อย่าไปทำร้ายเขาสิเขาแค่ไม่ทำอะไรกับเรานะฮะ คือหนึ่งอ่ะ มันสามารถพุบติดอารมณ์กับ SCP 82ได้นะ เฮ้ยมาหาฉันเร็วมาหาฉัน ตะหนูน้อยเอ้ยตะหนู สามตะหนูไม่กอดคนละเฉยเลยไอ้หัวร้านเนี่ยนะ หัวร้านนี่นะ SCP 106 มารันนะ เอาไปตรงนี้ มันที่ว่าเราเป็นพวกมันแน่เลยอะ แล้วก็ ถ้าเกิดไปสุ่มเจอ096เนี่ยชิบหายเลยฮะ <laughs> ไม่กล้ามาเองส่วนน้ำหน้าเป็นกรรมไปเลย ไปขั้นเตะหน่วยเดียว <laughs> น้ำหน้า 35อ๋อ 35แค่รู้เองมันแค่หน้ากาก น้องไม่เป็นอาหารไม่รู้เนี่ยร้องไห้หนูทั้งวันเนี่ยไม่หลับกลับมาเรียนเนี่ย35เออตัวมูรัวเนี่ย35ไอ้หน้ากากมันยาวอ่อน โหยังมีคนใส่หน้ากากไปละ โหสือมือด้วย35 035 SCP ไม่เห็นมีอะไรเลยไอคนหนึ่งใส่หน้ากากไปละ โอ้ย096ทำไมต้องมีเสียง096ด้วยผมห่วงเสียงไงเนี่ยก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีบ๊ายบาย กดติดตามด้วยกดกระดิ่งเตือนไปไปครับผมสวัสดีบ๊ายบายบาย